เดี๋ยวเช้านี้จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ พอดีเดี๋ยวตอนเช้าต้องไปทำงานนะครับ น่าจะได้สักสิบนาทีนะ อ่าวันนี้นะ หัวเรื่องก็ตามที่ผมโพสต์ไปเลยเนาะก็คือ ขุดอีเทอร์บวกกับ ต้นคอยนะ Toncoin ตัวนี้นะครับ คืออย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย ต้องเล่าอารัมภบทเล็กน้อยนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องกันเนาะก็ตัว miner นะ มันจะออกเวอร์ชั่นใหม่ออกมาเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยไอตัวการ์ดที่เป็นค่ายเขียว แอล เอช อาร์ เนี่ยเขาก็ได้ ทำการปลดล็อกเพิ่มขึ้นเนาะก็คือปลดตัว ที่ส่วนที่มันโดนล็อกไว้นะของ Ether นะเออให้มันขุดได้ดีขึ้นแล้วกันเนาะทีนี้ตัว lolminer นะครับ ก็ออกเวอร์ชันใหม่เนาะเป็น หนึ่งจุดสี่สาม อันนี้นะครับ เมื่อ สาม วันที่แล้วเนาะ เขาบอกว่า support การขุดแบบเรียกว่า dual แล้วกันเนาะอ่า ก็คือต้นคอยนั่นแหละนะเนี่ยนะ ก็จะมีลิงก์อันนี้นะครับ เข้าไปใน GitHub เนาะลองไปอ่านดูได้นะ เป็น dual and split mining option นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้าให้ให้ดูก่อนนะครับ คือ option มันเยอะมากนะ เป็นแบบว่า เนี่ยมีทั้ง dual pool dual user dual worker คือสุดยอดของความ dual แล้วนะครับ อันนี้นะ ก็หลักๆเนาะเราวันนี้เราจะใช้เป็นโหมดอันนี้นะครับ dual mining eth etc หรือว่า Ubic นะครับ อันนี้เป็นตระกูลอัลกอริทึมของ eth ทั้งหมดนะครับ ก็ บวกกับส่วนหนึ่งนะ ก็คือเป็นเหรียญต้นนะอ่าน่าจะเป็น SHA สองห้าหก อะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็คือเป็นสองอัลกอริทึมนะครับ main หลักก็จะเป็นขุดอีเทอร์อยู่นะครับ แล้วก็แรงส่วนที่โดนโดนเอ่อ แอล เอช อาร์ ตัดทอนไปเนี่ย ก็จะเอามาขุดต้นคอยนะครับ อ่ะทีนี้นะ หลักๆเลยเนาะเขาก็บอกว่าให้ใช้ dual อย่าลืมนะ ไปปรับโหมดเป็น ลบลบ dual mode ต้น dual นะ อันนี้นะ เป็นส่วนสำคัญเนาะ อ่ะทีนี้ใน HiveOS เนี่ยผมลองไปแล้วนะ เออ มันก็ง่ายดีนะครับ ก็อ่ะวันนี้จะพาทำใน HiveOS ก่อนแล้วกัน ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีทั้งสองกระเป๋าไว้ก่อนนะครับ กระเป๋าแรกเนี่ย ถ้าอย่างของผมผมใช้กระเป๋า Bitcoin ขุดตัว Ether อยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปเปิดกระเป๋า Exchange อะไรก็ได้นะ ที่เพื่อนๆใช้อยู่นี่แหละ ส่วนใหญ่ก็ ไม่ Bitkub Satang Pro ก็เป็นของตัว Binance เนาะอ่าอันนี้เนี่ยก็เอาไว้รับเงินที่เป็นส่วนของ Ethereum Bitcoin อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เหรียญที่สองเนาะก็คือต้นคอยนะ ต้นคอยเองเนี่ยก็ต้องไปเปิดตัว wallet นะครับ wallet ต่างหากเนาะ ก็ผมเองได้ทำคลิปต้นคอยเนี่ยแยกต่างหากไว้แล้วเนาะวันนี้ทำไมเรียกว่าต้นคอยตลอดเนาะทอนคอยแล้วเนาะตันคอยอ่ะเหรียญนี้นะ อ่ะเอาเป็นว่านะ พาทำกันเลยนะ ถ้าเราเปิด wallet อะไรเรียบร้อยนะ เราก็ มา add wallet ตรงนี้นะอ่าได้เลข wallet มานะครับ อันนี้เป็น basic เลยเนาะก็เราก็ add wallet เข้าไปนะครับ โอเค ใน wallet นะครับ เรากด add wallet ตรงนี้นะครับ ถ้าเหรียญแรกเป็น Ether เนาะเราก็ใส่เป็น Ether ตรงนี้นะครับ เลือก Ether ใครจะขุดเป็น Bitcoin ใน Two Miner ก็เอากระเป๋า Bitcoin มาใส่หนึ่งตื้อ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 อ่า แล้วก็สร้าง wallet ขึ้นมาเนาะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ต้นคอยนะครับ ก็พิมพ์ว่า ton นะครับ ใส่ไปเลยนะ แล้วก็เอาเลขกระเป๋าของต้นนะครับ พี่ต้นคอยเนี่ย เนี่ย อย่างกระเป๋า wallet อันนี้เนาะ ใครจะใช้ในมือถือก็ได้นะ หรือว่าจะใช้ในของในแอปบนอะไรของผมใช้ Mac เนาะก็ใช้อันนี้ได้เลยนะ เนี่ยก็ copy เลขตัวเนี้ยมานะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ตรงนี้นะของผม create เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี สอง กระเป๋าอยู่ในตัว HiveOS แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาสร้าง flight sheet ตรงนี้นะ กด flight sheet เลย รอแป๊บนะครับ โอเค มาแล้ว ทีนี้ flight sheet เนาะหนึ่งเลยนะ add new flight sheet อันนี้นะครับ เออ ลืมบอกเพื่อนๆไปเนาะ ยังอยู่ในระดับฟาร์มนะ ไม่ต้องเข้าไปในเครื่องนะ ให้สังเกตตรงนี้นะ ถ้าในเครื่องเนี่ย มันจะมีเป็นมันจะเป็นชื่อเครื่องเออ แต่ว่าถ้าเป็นระดับฟาร์มเนี่ย มันจะขึ้นว่า select worker นะครับ ให้เราเข้ามาในฟาร์มก่อนนะ อ่าทีนี้นะครับ ก็ใน flight sheet เนาะ เราก็มาคลิกเลือกตรงนี้นะ เหรียญแรกเนี่ยเลือกเป็น Ether นะครับ อ่า แล้วก็เลือกกระเป๋าที่เพื่อนๆสร้างมาเลย ของผมใช้เป็น Bitcoin นะ อ่า แล้วก็เลือกเป็น Pool to Miner เนาะ เลือก Asia อี ยู ยู เอส กด Apply นะครับ ทีนี้นะครับก็ Miner เนาะ เราจะใช้ lolminer นะครับ lolminer ไอตัวนี้นะครับ ก็เลือกมันไปก่อนนะครับ ทีนี้ Dual นะครับ เลือกเป็นต้นคอยนะครับ ton อ่า แล้ว Dual Wallet เนาะ ก็เลือกเป็นต้นคอย Wallet ที่เราอ่า create ไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนาะ Dual Pool นะครับ ก็คือ pool ที่สองเนี่ย ก็เลือกตามสะดวกนะ ผมเองใช้ Wellston Pool อยู่นะครับ ก็ติ๊กเลือกทุกอันเลยแหละนะ ของผมเองก็เลือกประมาณนี้ กด Apply เนาะ ทีนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ แต่ถ้าเราทำวิธีอย่างนี้เนาะ มันจะไม่ได้นะ ต้องมาเข้า Setup Miner Config อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อนนะ อืม ตั้งชื่อว่า eth ต้นนะครับ test test แล้วกัน test test โอ้ย test test อ่ะ ทีนี้นะ ถ้าเกิดเรากด create ตรงนี้เลย ปิ้ง มันจะขึ้น error นะ given อะไร the given data blah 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 was invalid นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปกดตรงนี้ก่อนนะ set up miner config นะครับ ปึ้ง มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ในตรงช่อง second hash เอาปอนะครับ คลิกตรงนี้นะ แล้วจิ้มว่าต้น dual โอเค ตัวนี้แหละนะ ก็คือเป็นการใส่โหมดอันนี้ลงไปเนาะเนี่ย dual mode นะ เป็นต้น dual นะ แต่ในตัวของ Hive เนี่ย ตอนนี้เขาทำ ยู ไอ ออกมาให้แบบคลิกเลือกง่ายๆเนาะ เราไม่ต้องไปคีย์คำสั่งเหมือนใน Windows อะไรเงี้ย อ่ะ แต่ต้องมาทิต้องมาติ๊กก่อนนะ เลือกต้น dual ปุ๊บ แล้วกด apply change นะครับ จากนั้นกด create flight sheet นะครับ ติ้งตองเรียบร้อย เนี่ย flight sheet มันก็สร้างขึ้นมาให้เนาะ เนี่ยเป็นอันนี้เลยนะครับ eth ต้น test test อันนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็ค่อยเข้ามาในเครื่องนะเอามาไปชี้ตรงเลือกเครื่องตรงข้างบนนี้นะครับ เลือกเครื่องเสร็จ อ่า แล้วเราก็มากดตรง flight sheet นะ แล้วก็ไปเลื่อนหาไอ้ eth ต้นอันที่เราสร้างมาอันนี้เนาะ กดยิงจรวดนะครับ ยิงตรงนี้ ในจอเห็นไหม <laughs> โอเค เนี่ยนะ ยิงเลยปิ้วนะ อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย พอยิงเสร็จนะ ก็แค่รอนะครับ มันก็ขุดแล้ว ทีนี้นะเขาบอกว่าเนาะ จริงๆในรายละเอียดเนี่ย ผมเองลองไปอ่านดูแล้วเนาะ ก็ อืม มันจะมีสูตรเสิร์ชอะไรด้วยนะ อ่า คือเขาแนะนำว่าอย่างนี้เนาะ ต้องอันที่สำคัญเลยเนี่ย อยู่ตรงนี้เลยนะ คือเพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะว่า power ของเราเนี่ย มันไหวเปล่านะ เขาบอกว่าต้องแบบระมัดระวังแล้วกันเนี่ยนะ remember increase core will increase watt check that your พี เอส ยู is prepared ก็คือหลักๆเลยต้อง คือเราต้องจูนนะ คือปกติเราขุด Ether เนี่ย เราจูน core clock ถ้าใครเป็นสายล็อก core clock เนาะ เราล็อก core clock ไว้น้อยๆเนี่ย มันก็วิ่งนะครับ แต่ว่าตัวต้นคอยเนี่ย มันต้องการ core clock ที่เยอะขึ้นนะครับ เขาก็เลยบอกว่า เออ เราต้องล็อก core clock ที่มากขึ้นนะ ถ้าเกิดพอเราล็อก core clock มากขึ้นเนี่ย เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่ามันจะดูดไฟมาใช้เยอะเนาะ เออ ก็เอาเป็นว่าถ้าเราจูนให้ต้นมันวิ่งดีขึ้นเนาะ เออ ก็ต้องดัน core clock ขึ้นทีนี้กินไฟเยอะ ก็ต้องดูก่อน เดี๋ยว power จะไหม้อะไรเงี้ยเนาะ เอาเนาะ เดี๋ยว power tap นะ เออ power tap นี่ก็เสียการเสียงานเลยนะ <laughs> โอเค เนี่ยนะ ซึ่งผมเองนะ ยังไม่ได้ไปเข้าลองโหมดจูนนะ วันนี้เนี่ย เอาแบบว่าขุดแบบบ้านๆนะ ลองขุดแบบชิวๆนะ อ่า เนี่ยนะ ก็แรงขุดมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ก็ตัวนี้เป็นการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะ ที่ผมทำคลิปไปวันก่อนแหละนะ ก็ไปขุด Alephium นะครับ วันนี้เนี่ยมาเป็นพี่ต้นนะครับ ดูท่าเหมือนจะพี่ต้นน่าจะดีกว่านะ ถ้าให้ผมดูนะ ก็เอาเป็นว่า มันพูดลำบากเนาะไอ้เรื่องว่าขุดอันไหนได้เยอะกว่าเนี่ยคือเท่าที่ผมลองสังเกตดูแล้วเนาะตัว Ether เนี่ยมันขุดปกติของมันอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าพี่ต้นแล้วกันเนาะพี่ต้นเนี่ยมีความแบบ reject เยอะหรือมันเป็นแบบยังไงเดี๋ยว มันมันขุดไม่เข้าพูอ่ะเออ อารมณ์แบบว่า แรงหายอะไรเงี้ยนะเออเท่าที่เท่าที่ผมสังเกตนะเออแต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันยังไงนะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะค่อยๆ test ไปแล้วกันเนาะ แต่ในส่วนนี้นะเท่าที่ดูเนี่ยอืมตัว ตัวแรงขุดของ Ether เนาะใน ในการขุดด้วย lolminer เนี่ย lolminer เนี่ย มันแรงขุดดีกว่านะเนี่ยลองดูดิ วิ่งห้าสี่ห้าห้าเลยนะ ไอ้ถ้าอันเก่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ไปดูคลิปเดิมเนาะผมไปขุด Alephium เนาะคู่ Alephium ใน T-Rex Miner เนาะ อ่ามันจะทอนแรงขุดไปเยอะกว่า ประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มนะเนี่ย เพิ่งเริ่มต้นไป สองสาม นาทีเองนะ <laughs> ก็ ยังสรุปอะไรมากไม่ได้เนาะอ่าแต่ว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ตั้งไว้เฉยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเควันนี้แปดโมงแล้วเดี๋ยวต้องรีบบึ่งรถไปทำงานก่อนละ <laughs> ใครมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาค้นหาคำตอบให้ดีกว่า โอเคก็สวัสดีทุกคนนะสวัสดีพี่รันนะครับขุดผมขุดในวินขุดได้แล้วนะครับโอเคยินดีด้วยพี่ พี่มิราเคิลนะครับบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูย้อนโอเคครับช่วงเช้านี้ก็ทำงานกันเยอะเนาะ ผมก็จะไปแล้วแหละ พี่จักรภพสวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีทุกคนก็โอเคท้ายคลิปนะผมฝากร้านนะฝากร้านทุกคลิป <laughs> ก็ใครประกอบแท่นเองเนาะไปฝากไปอุดหนุนแท่นเหล็ก เอ่อพาสวูดกันได้นะครับใน iPitch Studio ใน Shopee นะส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบให้เนี่ยทักหาน้องๆได้เลยนะเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม